สวัสดีครับ ได้เวลาส่งงานนะครับใน โตโยต้า CH-R ก็เป็นรถอีกหนึ่งคันของพี่แป๊ะนะครับ ที่เราติดตั้งอุปกรณ์ให้ อีกคันก็จะเป็น Pajero นะครับ คันนี้ใส่เป็นจอแรมแปดแล้วก็ระบบเป็นกล้องรอบคันนะครับ ด้านหน้า ก็จะติดตั้งใต้โลโก้เหนือเหนือทะเบียนรถแบบนี้นะครับ ด้านข้างก็จะเจาะ หลบเข้าไปด้านในหน่อยนะครับ เพื่อให้สามารถ ใช้ไฟตรงนี้ได้นะครับ ก็หลบเข้าไปด้านในนิดนึงจริงเจาะปลายตรงนี้ก็ได้แต่ว่ามันจะเจอปัญหาเรื่องของ ตัวกระโหลกด้านในนะครับ ทั้งสองฝั่งก็จะติดซ่อนเข้าไปแอบด้านในนิดนึง ด้านหลังก็จะถอดกล้องเดิมออก แล้วก็ใส่ เข้าไปในตำแหน่งเดิมแบบนี้ แล้วก็ไวริ่งสายลากเข้าไปทุกจุดนะครับ กล้องก็จะประมาณนี้ จอเป็นขนาด เก้า นิ้วหน้ากากตรงรุ่นนะครับ แล้วก็เดินสายไฟแล้วก็เก็บสายลากเข้าไปทั้งหมดนะครับ เก็บงานให้เรียบร้อยทุกจุดเลย อ่าตัวนี้เป็น แล้วเราเซตปุ่มโหมดนะครับ ให้เป็นปุ่มเปิดกล้อง สามารถกดดูแต่ละมุมมองได้เลยครับ ด้านหน้า แล้วก็เมื่อเราเสียบ ยู เอส บี นะครับ มันจะ recorder ด้วยเป็นวิดีโอให้ มันจะบันทึกพร้อมกันเลยสีจอนะครับ สีกล้องสี่ตัวแบบนี้ โอเคแอปพลิเคชันติดตั้งให้มีอะไรบ้างนะครับ มีแอปดูทีวี Disney เป็นเวอร์ชันใหม่ Netflix เป็นเวอร์ชันใหม่ และ YouFlix นะครับสำหรับดูหนังออนไลน์ YouTube ไม่มีโฆษณาทั้ง YouTube ปกติและ YouTube Music นะฮะ ไปดูทีวีออนไลน์กันก่อน เปิดขึ้นมานะครับ ตัวนี้ใส่ซิมได้นะครับ ผมก็จะนำสล็อตซิม ไว้ในเกะตรงนี้นะครับ หรือเราใช้ hotspot จากมือถือก็ได้ ถ้าเรายังไม่ใส่ซิม ก็คัน Pajero พี่แป๊ะก็อัปเกรดเหมือนกันนะครับ คันนู้นใส่เป็นแรมแปดเช่นกันนะครับ แต่ Pajero มีกล้องรอบคันอยู่แล้ว อ่า ดูทีวีออนไลน์
ตรวจสอบหากพบว่ามีความผิด
ระบบ control พวงมาลัยเพิ่มเสียงนะครับ ลดเสียง
ยุบพรรคการเมืองดังกล่าวได้ต่อไปครับ
ปุ่มนี้เปลี่ยน track เดินหน้าถอยหลังนะครับใช้กับ
นี่ คือสิ่งที่คุณศรีสุวรรณไปยื่นเนี่ยมันมีอยู่จริงๆนะคะในกฎหมายพรรคการเมืองปี
ใน YouTube หรือฟังเพลงจาก ยูเอส บีก็สามารถเปลี่ยน track ตรงนี้ได้
สองพันห้าร้อยหกสิบสองมาตราที่เกี่ยวข้อง
แล้วเราเมื่อเราเชื่อมต่อนะครับ
มาตราเจ็ดสิบสอง
โทรศัพท์
คือห้ามพรรคการเมืองรับบริจาคเงิน
กรณีมีสายเข้านะครับ ก็กดรับสายวางสายตำแหน่งนี้ได้เลยนะครับ
โดยรู้หรือควรจะรู้ว่าได้มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย
แบบนี้
หรือมีเหตุควรสงสัยว่ามีแหล่งที่มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย
หน้าจอขนาดเก้านิ้วนะครับ
ส่วนมาตรา
แบ็กกดเปลี่ยนช่อง
มีการจับกุมขบวนการที่ลักลอบขนไอซ์น้ำหนัก
ในขณะนี้คุณเข้าเกียร์ถอยนะครับ
เก้าร้อยสี่สิบห้า กิโลกรัม
กล้องถอยก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ สีรถก็เซตได้คันนี้สีน้ำเงิน เราแตะที่หน้าจอ นี่มันก็สามารถที่จะขยายเต็มจอนะครับไม่ไม่มีตัว Around View ด้านข้างให้ แบบนี้ก็จะสะดวกครับหรือแตะกลับมาครับ Around View ก็จะกลับมาตามนี้เลย เปลี่ยนมุมมองนี้ครับด้านข้างแบบนี้ นะฮะได้หมดเลยอันนี้ก็เป็นการตั้งค่า อ่าออนเกียร์ถอยก่อน
ซุก
มุมมองนะครับถ้าเราโหมดโหมด สอง ดี เนี่ยเปิดไฟเลี้ยวขวามันจะเป็นมุมล้อด้านขวา
ซ่อนไว้ในแผ่นซิลิโคนนะคะ
นะครับ
เตรียมที่จะส่งไปไต้หวันเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขณะที่
ตรงนี้สามารถเปิดปิดได้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดไว้ก่อน อ่า Trigger when turn on ไว้นะครับ พี ไอ พี Trigger when turn and พี ไอ พี ก็คือย่อเป็นจอเล็กนะครับเมื่อความเร็วเนี่ย เกินสามสิบแล้วเนี่ยมันจะย่อเป็นจอเล็กให้ นะครับ แล้วก็เมื่อเปิดแฟลช อ่า Double Flash ก็คือไฟ hazard ฉุกเฉินนะครับมันก็จะขึ้น ภาพกล้องให้ อ่านี่ไฟฉุกเฉิน พอเราปลดนะครับประมาณสักสามวินาที อ่าประมาณสักห้าวินะครับมันก็จะหลุดออก ยกไฟซ้าย ยกไฟขวา กรณีถ้าเราปรับโหมดเป็นแบบ สอง ดี มันจะโชว์แบบนี้แต่ถ้าเราปรับเป็น สาม ดี อ่าต้องดูดูการตั้งค่าตรงนี้ด้วย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวสักครู่นะฮะ ถ้าเป็น สาม ดี มันก็จะเป็นแบบนี้ กดเป็น สาม ดี ก็อยู่ที่เราว่าเลือกเราเราเลือกเป็นโหมดไหนอยู่นะครับ ตัวนี้เราเลือกเป็น สอง ดี อยู่ ถ้าจำไม่ผิด เรดาร์ออฟไป นะครับ ก็สามารถเซตได้นี่แต่ส่วนใหญ่ผมจะปิดให้หมดครับเพราะว่าเวลาการใช้จริงๆเรา ใช้สามารถกดเรียกดูได้นะครับจากตัวปุ่มที่เราเซตเลย แล้วก็เวลา เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ย บางทีเราอาจจะดูอะไรอยู่เนี่ยมันจะได้ไม่ขึ้นมาขวางนะครับ ไม่ขัดในการรับชม
ผู้ต้องหาขณะนี้
YouTube
หนีออกนอก
ดูทีวีออนไลน์ไปแล้วนะครับ ช่อง ปกติ อันนี้คุณก็สามารถดูกีฬาถ่ายทอดสดได้หรือรีรันได้นะครับ
ก็ เป็นทีมที่
แบบนี้เลย มีช่อง Movie เช่นกันหนังใน เอช บี โอ Warner Brothers นะฮะมีหมดเลย โอเค Disney คุณสามารถใช้ Account ที่คุณสมัครได้ Netflix นะครับ คุณมี Account คุณเล่นได้เลย ตัวนี้เป็นเวอร์ชันใหม่ทำให้เวลาคุณเล่นเนี่ย ภาพมันจะชัดกว่า ตัวนี้ Uflix ก็เป็นแอปที่แบบรวมหนังหลายๆค่ายนะครับ ก็สามารถรับชมได้รถวิ่งดูได้เลยนะครับ กด Play She-Hulk She-Hulk ก็มาจาก Disney นะครับ
ฮักเลย แปลงร่างซื้อใจ ไม่คือฉันจะห่มผ้าฮักในท
เข้าเกียร์ถอย แอปบางแอปนะครับจะหยุดเล่น แต่เมื่อออกจากโหมดกล้องแล้วก็จะกลับมาเล่นตามเดิม
างของกฎหมายเท่านั้นไม่เอาละแกเหรอ
นะครับแต่แอปบางแอปในโหมดกล้องเนี่ยยังเล่นต่อมาแต่เสียงจะเบาลงให้นะครับ
เธอรู้แค่คนเดียวเจอ
อย่างเช่น YouTube เอาใส่เกียร์ถอยนะครับเสียง เสียงเสียง YouTube เบาลงนะครับ พอออกจากเกียร์ถอยเป็นกล้องหน้าจะดังตามปกติ
หากว่าเธอผ่านมาได้ยิน
เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ อ่ามีอะไรอีกอ่าเดี๋ยวเอาเป็นนี่ละกัน ไม่โดนลิขสิทธิ์แน่นอนนะครับ เวลาเข้าโหมดกล้องปุ๊บ ถ้าเป็นกล้องเปิดโหมดกล้องขึ้นมาเนี่ยมันจะไม่เบานะครับ ดู สอง ดี มีอะไรกล้องหน้า คุณกด double click นะครับก็จะเห็นแบบมุมกว้าง
ผมมีประสบการณ์แล้วนะครับจากประสบการณ์ของผมเนี่ยคือผมต้องบอกเลยว่า
กล้องหลัง
เชื่อใครไม่ได้
กล้องหลังนี้ถ้าเราไม่เข้าเกียร์ถอยมันจะไม่มีเส้นนะครับ
เพราะฉะนั้น
แต่ถ้าเราเข้าเกียร์ถอยเมื่อไหร่ เส้นมันก็จะมาเลยนะครับ เวลาออกจากกล้องถอยผมเซตไว้ห้าวินาทีนะครับให้ตัดเป็นกล้องหน้า
คิดใช่ไหมครับเป็นคนใกล้ตัวหรือคนไกลตัวเรา
ห้าวินาที
เราน่าจะต้องรู้จักหรือเห็นเขาผ่าน
กล้องข้างซ้ายกล้องข้างขวา กล้องมองจากมุมบนจำลองนะครับมุมซ้ายขวาแบบนี้
คิดว่าน่าจะเป็นคนใกล้ตัวนะฮะคิดว่าน่าจะเป็นนางเอกสักคนผมจะทายถูกหรือเปล่าไปตามดูในสตูดิโอครับ
นี่แบบสามดี แบบนี้ด้านหลัง ด้านซ้ายหน้า
นี่คุยอะไร
คุยกับน้องบอกว่าเชื่อทางพี่นะอย่าไปเชื่อทางน้องลูกตือเขา
แบบนี้ โอเค
พอมีเด็กๆมาแล้วก็ไม่สนใจ
YouTube นะครับคุณสามารถค้นหาด้วยคำสั่งเสียงแบบนี้
วันนี้ช่วง
โลโซ หรือแม้แต่พิมพ์ว่า Silly Fool ก็สะดวกง่ายๆในการค้นหานะครับ ก็มาดีครับ ค้นหาได้หมดเลย นะเรามีไมค์นอกแยกไว้ตรงนี้หนึ่งชุด สำหรับการรับเสียงและการพูดคุยโทรศัพท์นะฮะ
มินตราอินทิรา ขอคว้าไมค์ควงหมอแคนมาห้องหมอล
แต่เวลาแตะขยายหน้าจอไม่จำเป็นจะต้องมากดตรงสี่เหลี่ยมเล็กๆนั่นแหละครับเราเขี่ยขึ้นครับ หน้าจอก็จะเต็มเขี่ยลงหน้าจอก็จะยุบลงมานะครับย่อลงมา เขี่ยลงอีกทีมันก็จะเป็นจอเล็กนะครับแบบ พี ไอ พี ให้ แบบนี้
กล่าวสวัสดีพ่อแม่
อ่าเรามานำทางนะครับด้วยแผนที่ Google Map เดี๋ยวผมเรียกตั้งค่านิดนึง กำหนด ตำแหน่งที่ตั้งก่อนนะฮะ ร้านน้าเอกอยู่พุทธมณฑลสายสี่กระทุ่มลมสิบแปดจริงๆเข้าทั้งสองทางนะครับนี่สายสี่ก็คือ ปากทางจะเป็นโลตัสโกเฟสสายสี่นะครับหรือถ้าเข้าทาง พุทธ ทวีวัฒนานะครับก็จะเป็นตรงข้างตลาดเวิร์มาร์เก็ตนะครับระหว่างตลาดเวิร์มาร์เก็ตและ ปั๊มปตท ก็จะวิ่งเข้ามาครับ ไปเซ็นทรัลศาลายา เมื่อค้นหาเสร็จนะครับมันนำทางให้เลยแบบนี้ เราไม่ต้องปรากฏเส้นทางกดเริ่มอะไรแล้ว ทีนี้เราจะดู YouTube ไปด้วยเรากดตัว Recent App นะครับก็คือตัวย่อแอป แอปพลิเคชันที่มันสามารถแบ่งจอได้นะครับมันจะมีตัว
มุ่งหน้าทางตะวันตกไปตามซอยหมู่บ้านสินพัฒนาธานีเข้าสู่ถนนเลียบคลองทวีวัฒนา
หน้าต่างแบบนี้ให้เรากด เมื่อเรากดแล้วมันจะถูกดึงขึ้นมาที่ตำแหน่งจอด้านครึ่งซ้ายเลยนะครับ แล้วก็ส่วนของ Google Map ตรงนี้เนี่ยแล้วแต่ธีมนะครับธีมนี้เนี่ยมันจะไม่มันจะไม่แสดงใน Recent App ให้เรากด Home แล้วกดตรงไอคอน Google Map มันก็จะกลับขึ้นมานะครับในทางขวา อันนี้แล้วก็ดู
มินตราอินทิราขอคว้าไมค์ควงหมอแคน
ซ้ายขวาแบบนี้ได้เลยเมื่อเข้าระบบกล้องนะครับเข้าเกียร์ถอย เสียงเบาลงให้ระบบกล้องทำงานนะครับอันนี้กล้องถอยแบบ อาจจะดูแบบบาลาวิวก็แตะ double click สองที นะครับหน้าหลังซ้ายขวาตามนี้เลย นี่ก็กดตรงนี้ได้นะครับแบบนี้
สบายดีบอ
โอ้จำไปเลยนะครับชัดเจนนะครับความละเอียดราวเจ็ดร้อยยี่สิบ ออกจากกล้องโหมดกล้องถอยเป็นกล้องหน้าชั่วคราวสักห้าวินาที อ่า ปุ่มที่ผมบอกนะครับอ่าเปลี่ยน track เดินหน้าถอยหลังก็คือตรงสองปุ่มนี้เลย กดรับสาย มันก็จะเข้ามาหน้าบลูทูธให้เลยนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวผมแบ่งจอให้ดูอีกทีนึงก่อน แบ่งครึ่งนะครับแล้วก็ไปเรียก แบบนี้หากเราจะยุบขยายเต็มจอนะครับก็ขีดกลางเล็กๆเนี่ยครับลากกดค้างครับแล้วลากทิ้งไป มันก็ขยายเต็มแบบนี้เลย
คนนี้หรือเปล่าที่ชื่อมินตรา
ขอบคุณพี่แป๊ะมากครับ สำหรับลูกค้านะครับต้องการติดตั้งจอ Android High Spec แล้วก็ กล้องรอบคันสามร้อยหกสิบองศานะครับความละเอียดเจ็ดร้อยยี่สิบแบบนี้ก็ติดต่อน้าเอกครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด หก สอง แปด หก Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories ครับ ขอบคุณพี่แป๊ะมากครับสนใจกิ้งการเข้ามาได้นะครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ